มาสิ
กูหน้ากูแคบมากเลยอ่ะมึงใช้แอปอะไรเปล่าวะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะอุ๊ย
หน้า หน้าแคบมาก
มึงดูหน้ากูมันยุ่ง
หน้าเหมือนยุงกันทุกคนเลยตอนเนี้ย
Tell
อืม
ไม่อยากร้องเดี๋ยวคนแคปไปเลย
เจ็บไหม มึงละ
เป็นปมเหมือนกันนะเราต้องลบปมนี้นะโม
หรือว่าอันนี้ฟิลเตอร์มันเยอะไปป่ะ
นี่ไงมันมีอันนี้ป่ะ enchant ใช่ป่ะ
ไม่กูไม่รู้ไงทำไม่เป็น
เอ่อเอฟเฟก
อ่านี่ไงเอฟเฟกต์
มึงเอาหน้าธรรมดาสิ
ธรรมดาก็ได้ no no อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่เอาหน้านี้อู้
นี่ไง ก็หน้าธรรมดาโอ้ย
หน้ามืดเชียสัตว์
นี่ไงปิดออก อ๋อทำไมปิดไม่ได้
นี่ฮอตฮอต
ขอหน้าเราจะเผ็ดปะ
เอาธรรมดา
นี่ป้าติดโบ
ใครโอนตังเข้ามาสี่ล้านกว่า
ไม่เอากูกูโอนไปสี่ล้าน
เออ
งานไปรับพี่รับ
เอาให้มันแบบ
อุ๊ยฝนอันนี้น่ารัก
น้องมา
สวยกลางๆนี่
ยกเป้ยอย่าเอาอะไรให้มันเวอร์มากเอาธรรมดา
ฝนนี่น่ารัก
ทุเรศทุเรศทุเรศไม่เอา
มันได้คนเดียว แล้วเราจะเป็นนักร้องแล้วติดแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ
เราเป็นนักร้องเราทำแบบนี้ไม่ได้เอามาเอาธรรมดา
ไม่คิดถึงเราไหม
มันแค่ปิดไง
อันนี้ตักตักปะ
มันแค่ปิด
พอแล้วอันนี้แหละ
เอออันนี้โอเคแล้ว
อันนี้ เราดูอีอีหน้าเอาแม่หน้าแม่น
เอาไม่เห็นคอมเมนต์ เจ้าคอมเห็นอ่านคอมเมนต์
ปิดก่อน
เออ กูไม่ ได้ทำเปลี่ยน
Tell me something เฮ้ยอันนี้ก็สวยอยู่
อ่ะตอนนี้นะคะน้องโมนะคะน้องโมกำลังจะมาเรียนร้องเพลงนะคะครูพี่นิวนะคะ
เรียนแล้วค่ะ
พี่บทกลอนนะคะตอนนี้ทำหลายอาชีพมากมาเร็วๆมึงมานี่ พี่บทกรทำหลายอาชีพมากนะคะตอนนี้นะคะพี่บทกรก็คือหลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยเอ่อสอนคุณโยเนี่ยเข้าสู่การวงการบันเทิงแล้ววันนี้พี่บทกรนะคะสอนน้องโมนะคะน้องโมเนี่ยคือตอนนี้มีปัญหากับการเรื่องเส้นเสียงมาก
อืม
หลายคนบอกว่าน้องโมเนี่ยมีเป็นเส้นเสียงอักเสบหรือเปล่าอันนี้ให้คุณพี่พี่บทกรเข้ามาหน่อยพี่บทกรคะน้องโมมีมีปัญหาเรื่องเส้นเสียงป่ะคะ
เพราะฉะนั้นต้อง test ก่อน
ต้อง test ก่อนนะคะโอเคค่ะน้องบทกรพี่บทกรคะน้องต้อง test อะไรบ้างคะกับการเรียน
ก็ test test เทียบคีย์ก่อนเลยว่า
เทียบคีย์
ว่าคีย์ของสาวประเภทสองเนี่ยสามารถร้องเพลงได้จริงไหม
อุ้ย
อี
น่าสนใจน่า
เชี่ยนี่คือแบบ
ซึ่งอันนี้เขาเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจเลยกับการร้องเพลงก็เมื่อกี้เขามาปรึกษาเราก็เลยเรา
สนใจ
เชี่ย
ได้ไขปมนั้นได้แล้ว
เชี่ยโอเคอ่ะอ่ะนี่คือครั้งแรกนะคะใครที่เป็นสาวประเภทสองนะคะแล้วกังวลกับการว่า
หน้าอีโมตลกมากเลยอะในเนี้ย
<laughs> โอเคหลายคนนะคะสงสัยนะคะว่าสาวประเภทสองสามารถที่จะร้องเพลงด้วยเนื้อเสียงแบบสาวประเภทจริงได้หรือเปล่าวันนี้พี่ประกรณ์ไขความทุกอย่างได้หมดเลยเพราะว่าเรียนมาแล้วหลายปีถูกไหมคะ
ค่ะ
โอเค สิ่งแรกที่ต้องทำในการเรียนการสอนคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเทียบคีย์ก่อน
โอเคค่ะ
แล้วก็วันนี้เราเลือกเพลงที่ง่ายๆ
ค่ะ
แล้วก็มาเหมาะกับคุณโมด้วย
ได้ค่ะ
วันนี้
ค่ะ
กับเพลงสีกาสั่งนาค
ก็
อุ้ยมีแหล่ด้วยแหล่ด้วยอุ้ยหลาย
ครูค่ะ
นะ
เทคนิค
ได้ได้
อันนี้เป็นเพลงครูเพลงครู
แป๊บ แป๊บนึงนะคะ ขอให้พี่พี่พี่
ชื่อเพลงก็ยากแล้วค่ะครู
พี่บทพี่บทก่อนลองลอง sample ให้นิดนึงนิดนึงได้ไหมสิกาสั่งนาคมา
โอ้นาคจ๋า สิกาขอสั่ง น้ำตาไหลหลัง จะจากไป ปฏิบัติแบบองค์ เออก็เออ ก็ ก็ก็ก็เออกิ้งกากิ้งเกอกิ้งกากิ้งเกอ
โอเค
โอ้ยเหนื่อย
น้องลองได้แน่ๆวันนี้โอเคน้อง
ใช่
เออ
น้อง
เดี๋ยวเอาเอา verse แรกก่อน
เอา verse แรกโอเค
เออ
โอเค
เทคนิคครูคือสอนให้ยากก่อนแล้วค่อยลด
อันนี้เป็นเป็นนาสิกเป็นนาสิก
เป็น ไม่เดี๋ยวอันนี้ต้องครูก็คือพี่บทกรอ่ะเรียนมาเรียนมาเต็มๆเลยเทียบคีย์ปุ๊บรู้เลยถูก
โอ้
ค่ะ
ไหมโอเคมาค่ะ
โอเค
ไหนลอง
ท่อนแรก
โอ้
โอ้
นาคจ๋า
นาคจ๋า
จ๋า
จ๋า
อา
อา
เออเร็ว
อา
อา
ๆเออ
เฮ้ยได้แล้วว่า
ดู
พี่โบเก่ง
โอ้นาคจ๋า
โอ้นาคจ๋า
อา
ไม่ได้ อา
โอ้นาคจ๋า
โอ้นาคจ๋า
เพี้ยนนิดๆนะกูว่า
ไม่ไม่ไม่หนูว่าหนูต้องยืน
เออเลยเออ
เออ
ใช่มึงผิด
นี่แหละ
เออ
มึงผิดมึงผิด
เออเออเออ
มึงเบ็ดมึงเบ็ดมึงต้องยืนมึง
มึงผิดมึงผิดมึงไม่
เอา
ต้องเบ็ดอะไร
จำมึงไม่จำ
ไม่เอาไม่
เออเออเออ
จะขอฟังก่อน
โอเค
โอ้นาคจ๋า
โอ้
เอ้ย คีย์นะยากเลยนะคีย์เนี้ย
เออเออเออสอง
เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งขอแม่มา
โอ้นาคจ๋า
โอ้นาคจ๋า
เอาไหม
โอ้นาคจ๋า
ไม่ขำสิ
เอาเอาแบบง่ายๆก่อน
โอ้ โอ้นาคจ๋า
โอ้
อ่ะทีนี้เอาเอาเอาลูกคอนะ
เขาบอกว่าเปลี่ยนคีย์ไหม
โอ้ โอ้นาคจ๋า
โอ้นาคจ๋า
อา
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 เออ
โอ้นาคจ๋า
โอ้นาคจ๋า
เออเกือบได้ละ
เออมา
โอ้นาคโอ้นาค โอ้นาคโอ้ย โอ้ย
เออเอามามามาเอากู
ยากเกินอ่ะ
ไม่ยากไม่ยาก
ทุกคนทุกคนเอาใจช่วยมึงทุกคนเอาใจช่วยมึงทุกคนเอาใจช่วยมึง
มามามา
มา
นี่วันนี้ก็ทำไปแล้วโอ้นาคจ้าไม่ได้
โอ้นาคจ๋า
เยี่ยว
เสียงมันรถเบรกสัตว์มันไม่ได้หยอดน้ำมันอ่ะ
โอ้ โอ้นาคจ๋า
ใช่รถเบรก
โอ้นาคจ๋า
อีโมเก่ง
โอ้
โอ้
สุดนะอีโม
นาค
นาคจ๋า
ใกล้เคียงสุดนะ
โอ้
โอ้
โอ้ โอ้นาคจ๋า
เบรกติด
เอามึงเอา
โอ้นาคจ๋า
โอ้
เออ
เอ้ย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเออเห็นไหม
โอ้
อ่ะต่อต่อ
โอ้นาคจ๋า
อ่ะต่อเลย
สีกาขอสั่ง
สีกาขอสั่ง
เออ
เฮ้ย อีโมรถอ่ะโอเคโอเคโอเคแล้วแกต่อ
จบแล้ว
ซีกาขอสั่งไอตอนท่องกึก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 
โอ้นาคจ๋า
กะ เอิก
ฮะ
กะเอิก
กาเออ นั่งดีกว่า
ก็ลองเอาใหม่นะ
โอ้
โอ้นา
โอ้นาค
โอ้นาคจ๋า สีกาขอสั่ง
กะเอิก
อืม
กาเออ
เออเกือบได้
กะอือ
ฝนเหี้ยสุดมึงอย่าบูลลี่กูค่ะ
กะอืออือ
เออหึ
ถูกปะ
โอ้นาคจ๋า สีกาขอสั่ง
เออ
เออ
โอ้นาคจ๋า
โอ้
โอ้นาคจ๋า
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 ไปนับถือคริสต์ไปไม่ต้องบวชละ
สีกาขอสั่ง
เออ
เอออันนี้เป็นสไตล์สไตล์
อะไรเออ
อ่ะอ่ะ
สไตล์พี่จิน
เออเออ
อาจารย์ไม่เทนเหรอจริง
สีกาขอสั่ง
สั่งเออเออเออกะเออเออ
สีกาขอสั่ง
อี
กะ
เออแล้วแล้วมีเพลงฝรั่งสอนสอนได้ไหมเพลงฝรั่งอีโมมันไม่ถนัดเพลงอย่างนี้หรอก
เออฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
แต่มึงต้องดื่มน้ำหน่อยนะคะห้ามดื่มน้ำเย็นด้วยเดี๋ยวเสียงไม่ดีใช่
โอ้โห
ถูกอันนี้ถือว่าถูกเลยถูกตามหลัก
ปะ
อีโมจะเป็นให้ได้เลยนะ
ตามหลักฮวงจุ้ยเลยอันเนี้ย
มึงจะเป็นให้ได้เลยนะโอเคอ่ะขอเพลงเพลงฝรั่งได้ไหมมี
อ่ะเดี๋ยว ง่ายง่าย
ที่มันง่ายๆที่พวกกูร้องได้อ่ะง่ายๆ
ง่ายง่ายง่ายๆโอเค I have nothing
โอเค อ่ะ
เดี๋ยวเราร้องให้ฟังก่อนแล้วฟัง
อ่ะครูบทกรร้องก่อน
อันนี้เป็นการไล่โน้ต
โอเค
เออ
Don't make me cry.
แป๊บนึงนะ เอาเอาใหม่ดิ
Don't make me
Don't make me cry one more
cry.
นี่เออได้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 
time.
เชี่ยเก่งว่ะอีโมมึงเก่งว่ะ
เออเอาไปฝนไป
Don't
โดน มี
เมคก่อนอีสัตว์
ไหนบอกว่ามีผัวฝอ
ดอน เม มี อย่างงี้ได้ปะ
ขายเกินอ่ะโคตรหล่อ
ไม่ได้
Don't make me cry.
เออ
โค้ด
เออ
ได้ได้
เออ
เออเออเออ
ได้ได้ได้เออเออเออ
แล้วก็อีโมโลดอ่ะอีโมเก่งอ่ะแต่อีโมคีย์ต่ำป่ะ
ไม่ต่ำไม่ต่
แล้วโดดเลยมีอ่ะเพลงแบบ ให้มันดูเป็นแบบร้องง่ายกว่านี้ได้ไหมอันนี้มันเสียงสูงไปอ่ะ
เพลงง่าย
มีคีย์ต่ำๆมาที่พวกกูร้องกันได้อ่ะ
ไล่คีย์ก่อน
อ่ะ
ฮี
ฮี
ๆวันนี้กูไล่มาทั้งวันมันยังไม่ไปอีกเหรอวะ
ฮี อ่ะ
ไล่ไล่ตั้งแต่เที่ยงแล้วอ่ะ
แล้วได้ผลไหมล่ะได้ผลไหมล่ะ
อ่ะ เอาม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 าพร้อมกัน
ได้ค่ะครู มึงกูไล่เที่ยงแต่เที่ยงอ่ะ
เอามามามาพร้อมหนึ่งสองสาม
ฟังครูก่อนนะ
โอเค
ฮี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 แม่มึงตุย
โอเค ฮีแม่มึงตุย
อ่ะอีโมก่อน
คนไหนวะ
ฮี ฮี
แม่มึงตุย
เอออีโมได้อีโมได้เออ
อุ้ยถูกถูกอีโม
ว่า
เออเออเออ
รถอีโมรถ
วิสันตื่นเต้นแล้วอ่ะ
เออเออ อ่ะอีฝนไป
ฮีแม่มึงตุย
เอออีฝนได้
ได
มึง้มึงเทคนิคที่มึงบอกหายใจเข้าจริงด้วยอ่ะเอ่อมึง
ถูก ใช เอาไป
ฮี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  ฮีแม่มึงตุย
เลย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 ไปอัน
เกิน
ตัด
นึง
เลยอีดอก
เลยไปคีย์นึง
เออเออเอาไป
ฮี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 แม่มึงตุย
เออ
ได้ไหม
มันแป่งๆอยู่คีย์หนึ่งอะ
มันไม่ได้
เอามา
อ่ะอ่ะ
ฮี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 แม่มึงตุย
ฮีฮีฮี ฮีแม่มึงตุ
มันเก
เลยมาฮี
ย
ิน
นึง
อีสัตว์ไม่กู
ฟังนะนักเรียนสาวคนนี้กูดีสุด
เออเออเออจริงนะอีโมดีสุดนะ
อ่ะอ่ะอ่ะแต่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 ว่าครูครูสอนมาเป็นอาคา cappella ได้ไหมอย่างเช่นอย่างเนี้ยเป็นเบสแล้วว่าถ้าเป็นฮีฮีฮีแต่มาให้เพราะขึ้นแล้วคนนี้เป็นเสียงต่ำเสียงอะไรเงี้ยได้ไหม
ได้ อีอีนี้ต้องเป็นคีย์คีย์ตาม ลองดู
แม่มึงตุย
โอเคกู
อ่าพร้อมกันนะเราพร้อมกัน together ว่า
ไม่ไม่ไม่แต่แต่กูอยากให้มันร้องพร้อมกันแล้วแบบกูเป็นเสียงสูงขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยทำได้ไหมให้มันเพราะเพราะอยากให้มันดูเป็นแบบมีหลาย
อ๋อ เสียงต่ำ
ก็นี่ไงก็นี่
เออเออเออ
เสียงต่ำเสียงสูงไง
ไงเออลองดิ เอาดิ
แม่มึงตุย
เออเอา
อ่านี่เสียง
เออ
อีเฟยอีเฟยเอาดิอีเฟย
สูงนี่เสียงอะไร ฮี
ฮี
ฮี ฮีฮีฮี
โอเคนะเอาใหม่
โอเค
โอเค
อ่ะพร้อมกันนะ
ฮี
แล้วกูอ่ะแล้วกู
together
ฮี
อ่ะ
คีย์คือ
ฮี
เอาเอาปกติโอ
มึงว่า
ฮี
หนึ่งสองสาม
เคหนึ่งสองสาม อ
ฮีฮีฮี
ี แม่มึงตุย
มึงตุย
เห็นไหม
เชี่ย
มึงเราจะฟอร์มวงอีกแล้วเหรอ
มึงเพราะมากเลยอ่ะ
เอาใหม่พร้อมกันอีกรอบอีกรอบ
เอาเอาเออเออโอเค
อันนี้แบบซีเรียส
เออซีเรื่อง
หนึ่งสองสาม
อีแม่มึงตุย
ตุย
เห็นไหมมันจะเป็น
โคตรเพราะเลยอ่ะ
คาเมรา
เทคนิคเทคนิคทำมือ
เออ
ทำได้จริง
เออ
เออเออเออ
ค่อยๆไล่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 ตั้งแต่เที่ยง
วงสุดเรา เออขอขอขอเพลงเพลงที่มันดูเป็นแบบว่าเหมือน a cappella ร้องร้องได้หน่อยให้มันดูเป็นแบบเหมือนคีย์กันเออแบบเราเราพวกเราร้องกันเป็นแบบอย่างเงี้ยคนละ
มันมันจะมีมันจะมีลายประสานอีกแบบแบบประสานตามหลังอีกซ้อนอีกเสียง
อ่ะขอเป็นเสียงซ้อนได้ไหม
ร้องไง
มึงร้องพอปกติพร้อมกันเอาใหม่
ร้องเพลงอะไรร้องเพลงอะไร
เมื่อกี้นี่แหละฮีฮีฮี
โอเค
หนึ่งสองสาม
ฮีแม่มึงตุย
เป็น layer
เป็น layer layer ของเสียง
อ๋อเหรอแต่อยากได้เป็นเพลงที่มัน a cappella มันมีเพลงอะไรไหมที่มันร้องเป็น a cappella ได้
เออ
ความสามารถมึงจะไปถึงนั้นเลย
เออก็นี่เอาเมื่อกี้มันมีคนก็ชื่นชมอยู่อยากร้องอยากร้อง
เพลงอะไรยังไม่ได้คาปิบาร่า
มันจะต้องเป็นบอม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 เออเธอรู้ไหมเธอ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 สามารถแยกได้ไหมเออ
แม่มึงตุย
บอม
แม่มึงตุย
แม่
ตุยตุยตุย
แม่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 มึงตุย
ขอบคุณค่ะ
เออแต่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 
สวด
แต่แต่อยากอยากเออเออ
มึงมึง
แต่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 
เออเนี่ยมึงต้องเข้ามา
ใช่ป่ะใช่
ใช่
โอเคมาพร้อมสี่สามสอง
แต่แต่แต่
แต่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 โอเคโอเค
แต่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 
แต่แต่สวดโอเคมา
แต่ไอ้ฝนเริ่มก่อน
แต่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 สวดแต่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 สวดแต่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 สวด
นะ
สวด
สวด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 
ไม่ใช่แล้วนะสามชาติ
แต่สวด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 
ปล่อยกูไปทำรายการเพลงเฮียวันนี้ได้ไปสองเพลงเนาะ
ใช่
ได้ไปสองเพลง
แต่สวด
เออ
เออ
ขอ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 อีโมแบบเพลงที่มันเอาไปเป็นแบบว่าเพลงประกวดได้ที่
เออ
มีเพลงประกวดนะเป็นแบบสายเดินสายประกวดเลย
ไปประกวด
ไปประกวดเลยสายประกวด
อีโมยังไม่ถึงยังไม่ถึงสายประกวดเต็มที่ก็แค่ตะกวดค่ะเขาเรียกตะกวดร้องเพลง
ไม่ขอขอสายประกวดหนึ่งเพลงเป็นเพลงนี้เอาอีโมเอาไปขายได้เลยส่งอีโมเอาเพลงนี้ไปขายได้เลยเออ
เอออันนี้อะไร